เห็นอาสอนบ่เพื่อน
บ่รู้ บ่ได้ห่อข้าวนำ
ไสว่ามันอยู่พี้
เห็นบ่ล่ะ
บ่เห็น
เออ นั่นละ ก็แสดงว่ามันบ่อยู่
มา มา อาม มากินข้าวปุ้นนี่ เดี๋ยวอาสอนมันก็มา
โอ้ย มา โอ้ย โอ้ อยากได้เลือดได้วะ
มึงว่าหยังเกาะ
กูอยากได้เลือด
โอ้ มาถึงก็ถามหาลงหาเลือดเลยบ่
โอ้
มึงสิเอาเลือดปาก สิเอาเลือดไก่
จะเอามาหาสิแตกหยัง เลือดปากเลือดหัว กูจะเอาเลือดไก่ มึงคือบ่ตั้งใจฟังวะเพื่อน เอาเฮีย เฮีย เฮีย เฮีย
มึงเป็นไผ มึงคือว่าจังซี่ หมู่กูแต่กูอยู่กับหมู่มานี่ หมู่กูบ่เคยว่ากูจักเทื่อ
มึงตอนใดกูบอกว่าเฮีย เฮีย เฮีย
ก็มึงว่าเฮีย เฮีย เฮียนั่นเด้
โอ้ย เจ้าก็ได้เนาะ
โอ้ ขอโทษด้วยอาม หมู่กูถืกเมียจ่มหลาย หูมันเลยเพี้ยน
สร้าง สร้างเมียมึงมา หึ มันมาอีหลีสิวะ เฮ้ย เฮ้ย
มึงเห็นบักสร้างบ่
เฮ้ย มึงเห็นสร้างบ่วะ
บ่เห็นนะ
เห็นนะ
คือเห็นรถมันจอดอยู่ อาสร้าง มึงอยู่ไส มึงออกมา บักสร้าง มึงมาซื้อหยังอยู่นี่ ขึ้นมา
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้นี่
ขอโทษครับ
กลับบ้านเดี๋ยวนี้
ครับผม ครับ ครับ เออ เออ เฮ้ย เพื่อน กูกลับบ้านก่อนเด้อ
เจอกัน เจอกัน เจอกัน
เออ อีห่านี่มึงทิ้งกู อีห่า
คนเฮาต้องเว้าแล้วต้องเว้า
เอ้ย ครับเฮีย
จัด
ไป ผมไททัน ตัวแสดงขนมจีน
ขอโทษเด้ออาม
เด้ออาม
หมู่กู
ตอนไหน บอกว่าเฮีย เฮีย เฮีย
ก็มึงว่าเฮีย เฮีย เฮียนั่นเด้ เจ้าเลือดปาก เจ้าเลือดไก่
จะเอาเลือดปากบ่ จะเอาออกให้
กิ่งสัตว์ไป